สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็พาพี่ๆ FC นะครับ กลับมานอนจุดที่ผมนะครับ โดนขโมยของอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับพี่ๆ FC ครับ ผมจะมา ล่อจับขโมยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเจอขโมยที่ เคยมาขโมยของของผมรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วผมมานะ แล้วผมก็ ผูกเปไว้ ผมก็ลงไปหาของครับ ไปหาพวกไม้พวกเศษไม้อะไรอย่างเงี้ยครับมา เพื่อที่จะมาก่อไฟนะครับ แต่ เจอขโมยครับ มาขโมยของมารื้อกระเป๋านะครับ แล้วก็ ดึงกระเป๋าผมไปนะครับ แต่ดีนะผมตามไปเอากระเป๋ากลับมาได้ทันนะครับ แต่แล้วก็พอเอากระเป๋ากลับมานะครับ ผมก็เลย เดินทางกลับเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่ปลอดภัยวันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์มาเต็มกระเป๋าเลยนะครับพี่ๆเพื่อวันนี้จะมาล่อจับโจรนะครับ วันนี้ผมก็มีอุปกรณ์มาแล้วนะครับ มีมีดมีอะไรมาพร้อมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปผูกเปจุดเดิมนะครับ ที่ผมเคยนอนนะ ไปเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับไปครับ นี่ครับผมก็มาตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วนะครับพี่ๆ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมมานะครับ นี่โอ้โห ตอนนี้น้ำก็เสียง น้ำนี่แบบใสมากเลยนะครับ มีปลาด้วยนะตอนนี้ เนี่ยครับมันก็จะมีปลาด้วยนะในนี้นะ เหมือนเป็นป่าต้นน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นป่าลึกนะเห็นไหมครับ มีปลาด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รอบที่แล้วนะ ผมมาผมผูกเปตรงนี้ครับ แล้วก็มีโจรมาขโมยนะครับ มารื้อของของผม โอ้นี่มีคนมา ทำแคร่ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าใครมาทำเหมือนกันนะครับ โอ้น่าเข้าไปนอนมากเลย แต่เราจะไม่นอนนะครับ ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะผูกเปนอนตรงนี้ เพื่อที่จะรอจับขโมยนะครับพี่ๆ อ๋อมีฟืนแล้ววันนี้ผมไม่ต้องไปหาฟืนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะก่อ ไฟตรงนี้เลยนะครับพี่ๆครับ โอเค เดี๋ยวผมก่อไฟก่อนดีกว่านะครับ ครับก็พี่ๆครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ามีใครมา ตั้งแคมป์อยู่ก่อนนะครับว่าหรือว่ามีใครมาตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ผมมาก็เจอมีแคร่มีอะไรอยู่นะครับ แล้วก็มีกองไฟที่มีคนเคยมาตั้งแคมป์อยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะเอานี้แหละครับก่อไฟเลยนะครับ นี่ เผาไปเลย ก็น่าจะเป็นของคนเก่านะครับที่มาตั้งแคมป์นะ ไม่รู้ว่าคนที่มาเจอเหมือนผมหรือเปล่านะครับเจอโจรมาขโมยหรือว่าเจออะไรหรือเปล่านะพี่ๆ แต่ถ้าเกิดเขาไม่เจอขโมยก็ดีไปนะครับ เพราะว่าบรรยากาศตรงนี้มันแบบมันน่านอนมากเลยนะครับพี่ๆก็มีเสียงน้ำมีเสียงอะไรอย่างเงี้ย เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบมานอนในป่านะครับ อย่างผมเองครับว่ามีเวลาว่างก็จะเข้ามาในป่านะมา หาความสงบนะครับ ก่อไฟไว้เลยนะครับ ดีเลยครับเราไม่ต้องไปขุดไม่ต้องไปหาฟืนใหม่นะครับ โอเคตอนนี้ไฟก็ได้แล้วง่ายเลยครับวันนี้ ได้กองไฟแล้วครับพี่ ครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็ก่อไฟติดแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปผูกเปล ตรงจุดนู้นกันนะครับตรงจุดนู้นนะเดี๋ยวเราจะผูกเปลกันครับ เดี๋ยวผมเอาตั้งกล้องก่อนนะครับพี่ วันนี้ผมต้องรู้ให้ได้เลยว่าขโมยนะครับ โอเค มันขโมยมันคือใครนะที่ชอบมาขโมยของนะครับพี่ ที่ต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะมานอนอีกเราจะได้รู้สึกปลอดภัยนะครับเลยต้องหาขโมยคนนั้นให้ได้นะครับ ก็จะได้รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงต้องมาขโมยของตามที่ คนมาพักอย่างนี้นะครับมาแบบมาตั้งแคมป์อะไรเงี้ย คือมันไม่ดีครับ เสียงน้ำ มีเสียงไอ้นี้ด้วยครับเสียงกบตัวใหญ่นะพี่ ผมมีเชือกมาด้วยนะตอนนี้ถ้าเกิดจับได้นะครับก็จะใช้เชือกเนี่ย เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับพี่ เสียงอะไรไม่รู้ครับตรงนู้นนะครับ ผมได้ยินเสียงเหมือนคนโดดน้ำครับพี่ๆ ตรงนั้นก็เป็นจุดที่น้องต้นมันเคยนอนเก่านะครับ ผมก็ไม่เจออะไรนะ เฮ้ย พี่ๆลองดูครับตรงหลังต้นไม้ นะครับตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันมีขยับด้วยนะครับ เฮ้ยโหถือกล้องไม่นิ่งเลย ตรงหลังต้นไม้ครับเนี่ย มีใบไม้ขยับขยับนะพี่ๆ เฮ้ยลมก็ไม่มีนะแปลกมาก แต่ผมก็ไม่เจออะไรนะ กล้องผมเป็นอะไรไม่รู้นะ ชอบสั้นๆนะครับพี่ โอเค คือเข้าป่าแบบนี้เขาบอกว่าห้ามทัก อะไรเด็ดขาดเลยนะถ้าเกิดแบบมีเสียงหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับห้ามทักเลยนะ ก็วันนี้ผมก็อยู่ ริมน้ำนะครับก็ถือว่าปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับตรงจุดนี้ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับก็จะมาจับขโมยให้ได้เลยนะครับพี่ มีเชือกมาพร้อมนะครับ นี่โอ้ยมีปลาด้วย นี่ครับปลานะครับ ปลากั้งนะครับอันนี้คือปลากั้งนะครับ ส่วนมากคนที่ไปตั้งแคมป์นะครับไปตั้งหรือว่าไปตั้งแคมป์หรือว่าไปนอนในป่านะส่วนมากจะนอนริมน้ำกันนะครับเพราะว่า หา แบบ ของกินได้ง่ายนะครับก็คือหาปลากินก็ได้นะครับหรือว่ากุ้งหอยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้นี่อันนี้ก็เป็นกบนะครับพี่ๆ แต่ตัวนี้ยังกินไม่ได้นะมันเล็กอยู่นะ แต่ถ้าเกิด คนที่เอาชีวิตรอดในป่าจริงๆครับถ้าเกิดตัวแค่นี้ ก็กินแล้วนะครับเพราะว่า บางทีครับเราไม่สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะกินอะไรนะในวันนั้นๆนะครับ มีกบมีปลาเฮ้ย ผมว่าถ้าเกิดดึกๆนะผมจะขึ้นไปนอนบนนู้นดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างนะ แต่ปลาตัวนี้ล่อตาล่อใจมากครับตัวก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับก็น่าจะอิ่มแล้วครับเนี่ย ดูดิ โอ้แล้วก็กบหนึ่งตัวนะครับตรงนี้ นี่อันนี้กบ อันนี้เป็นกบภูเขานะครับพี่ๆ เราจะเลี้ยงไว้ก่อนนี่อันนี้ตรงนี้ก็มีปลาครับนี่ตรงนี้มีปลาตัวใหญ่นะครับพี่ๆ ปลาเพียบเลยครับ โอเคเดี๋ยวไปเตรียม ก่อไฟให้เยอะๆก่อนนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้ก็ ตอนนี้นะครับก็เริ่มดึกแล้วนะครับผมก็กินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปนอนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟฉายทิ้งไว้1อันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะนอนแล้ว ขอเตรียมของแป๊บนึงนะครับ ผมจะเปิดไฟทิ้งไว้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าโจรมันจะมาหรือเปล่านะเปิดไฟทิ้งไว้แบบนี้ แล้วก็มีของกินนะครับที่ผมกินไปเมื่อกี้นิดนึงนะ ก็ อุปกรณ์อะไรก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับไป เดี๋ยวผมจะเอาของกระเป๋าไปไว้ตรงนู้นนะครับ แล้วกระเป๋าไว้ใกล้ๆตัวนะครับพี่ๆครับ เฮ้ย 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 เจอแล้วครับพี่ เฮ้ย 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 โหมันไวมากเลยครับ มันหนีไปแล้วครับ โห มันไวมากเลยครับพี่ๆเมื่อกี้มันจะดึงผมด้วยนะครับ มันไปไหนแล้วไม่รู้ครับ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วมันเดินมานะครับพี่ๆครับ ผมก็แกล้งหลับนะ เจอตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ เดินมา เหมือนมันจะมาเอากระเป๋าผมแล้วก็มันก็เดินมาฝั่งนี้นะครับ ผมก็เลยไล่ตามมันมา ผมก็จะจับนะครับ แล้วมันก็ผลักผม มันเดินหายไปไหนแล้วไม่รู้ครับ มันไปไวมากเลยนะครับพี่ๆ ก็ คืนนี้นะครับ ผมก็จะรอแบบนี้แหละครับ ผมจะดูนะครับว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะครับไอ้โจรคนนี้นะ ผมก็ต้องก่อใส่กองไฟไว้อีกนะครับ เราจะได้เห็นหน้ามันชัดๆนะครับ ถ้าเกิดผมจับได้นะ ผมจะดูหน้ามันชัดๆเลยว่ามันเป็นใครกันแน่ แล้วจะอยากรู้สาเหตุว่าทำไมมันถึงจะมาขโมยของ นะครับ เป็นคนที่แบบไม่มีที่อยู่หรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ โอเคครับพี่ๆ FC ครับก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่ผมคงจะไม่ได้นอนแน่คืนนี้ครับ ก็จะคอยดูนะครับว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะครับ โอเค หากชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดคืนนี้ผมเจออีกนะ ก็พี่ๆจะได้ดู EP 2 กันนะครับ ในการจับโจรนะครับ